สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เข้ามาในช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เป็นช่องพลังงานที่เยียวยากับเรื่องของความรักนะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกด แชร์ ฝากกดถูกใจกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมถ้าฟังแล้วรู้สึกชอบนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนกันด้วยนะ เอ็มจะได้แบบมีกำลังจิตกำลังใจนะคะ ในการทำช่องในต่อๆไปนะ ก็วางเลขบัญชีกันไว้ให้แล้วนะคะ <laughs> อ่ะโอเคค่ะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องนี้นะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานกันสักหน่อยนะคะสำหรับคนที่ เข้ามาในช่องนี้พลังงานของแต่ละท่านพลังงานของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ โอ้ยไปเจออะไรกันมาเนี่ย โดดเดี่ยวจังเลยค่ะ โสดหรือเปล่า หรือมีก็เหมือนไม่มีจ้า โดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกแบบ เนาะมีก็เหมือนไม่มี ถ้าโสดก็รู้สึกเหงามากเลยนะคะ อยากมีใครสักคนเข้ามาจังเลย เคว้งคว้างเนาะ มันรู้สึกเคว้งคว้างนะคะ แต่มองว่าจริงๆพลังงานของคุณอะมันเหมือนมันพร้อมที่จะเจอรักที่ดีแล้วนะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนกำลังแบบต้องการอยากจะเจอรักที่ดีแล้ว มีความพร้อมที่จะเจอรักที่ดีแล้วนะ เข้าอกเข้าใจในพลังงานของเรื่องของความรักได้ดีแล้วนะคะ แต่แค่มันยังรู้สึกแบบมันมีอะไรบางอย่างที่มันยังรู้สึกขาดขาดหายหายอยู่เนาะ มันยังเห็นยังรู้สึกขาดขาดหายหายอยู่เดี๋ยวขออีกสัก2ใบนะคะ เช็คพลังงาน เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ คนที่มารับชมพลังงาน คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในวันนี้ ตัวตนของคุณน่ะ เป็นคนมีเสน่ห์เก่งฉลาด เป็นคนที่พร้อมที่จะมีความรัก แต่มันยังมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นปมอะไรบางอย่างที่มันยังติดอยู่ในตัวคุณอยู่นะ กับความโดดเดี่ยวกับก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยถูกด้อยค่า โดดเดี่ยวคนมองไม่เห็นคุณค่า มีรักกี่ครั้ง ทั้งที่คุณว่าคุณมีความพร้อมแล้วแต่คุณไปเจอคนที่มาด้อยค่าคุณนะคะ มันเลยเหมือนพลังงานเนี้ยมันยังติดอยู่ในตัวคุณอยู่นะ ทั้งที่ตอนนี้คุณมีความพร้อมมากๆแล้วนะคะ จริงๆนะ เหมือนพลังงานเนี้ย ในอดีตที่ผ่านมา คุณไปเจอ น่าไปเจอความรัก อะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณผิดหวังสูญเสียเสียใจ แล้วมันยังติด ในความรู้สึกของคุณจนถึงตอนนี้ ทั้งที่ตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่เก่งฉลาด เป็นคนที่พร้อมที่จะมีรักที่ดี แต่เหมือนคุณต้องปลดล็อก เรื่องราวในอดีตให้ได้นะ บอกเลยเหมือนพลังงานวันนี้คนที่มารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ คุณพร้อมจะมีรักครั้งใหม่แล้วล่ะ แต่ความอะไร การถูกด้อยค่า การถูกมองไม่เห็นคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวคุณ การถูกทำให้ผิดหวังทุกข์ใจเสียใจ การถูกทอดทิ้ง ในอดีตที่ผ่านมา มันเหมือนมันยังบล็อกคุณอยู่นะ คะ มันเลยทำให้มันอาจจะทำให้คุณเกิดความกลัวนะคะ ในการที่จะมีรักครั้งใหม่ได้นะ อ่ะ แล้วขอดูหน่อยว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อ นะเอาจริงๆคุณพร้อมจะมีความรักแล้วนะเคลียร์เรื่องเก่าความหลังความเก่าให้ได้นะคะ ขอดูพลังงานความรักหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เห็นไหม คุณพร้อมจะมีครอบครัวแล้วจริงๆนะคะ ตัวตนของคุณน่ะ ให้เห็นว่าคุณพร้อมจะมีความรักแล้ว แต่ว่ามันเหมือนยังติดปมอะไรบางอย่างในอดีตแล้วก็พลังงานความรักให้เห็นว่าความเป็นสี่ไม้เท้า ใครที่ยังไม่มีคู่ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคู่นะที่จะอยู่กันแบบมั่นคงจะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวกันได้เลยนะคะใครที่มีคู่แล้วถ้าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรกันผิดใจกันนะคะเดี๋ยวมองว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาดีขึ้น นะคะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ หรือคนที่โสดเลยอ่ะมีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวจะมีคนที่มีความพร้อม ฐานะอยู่ในเกณฑ์ที่ มองว่าพอใช้นะคะ ฐานะอยู่ในเกณฑ์มองว่าพอใช้ นะ หรือกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ากำลัง เหมือนเริ่มต้นในการที่แบบ จะพูดว่ายังไงดี เอ็มจะใช้คำพูดว่าไงดีคะเหมือนอยู่ในการที่แบบเหมือนพัฒนาตัวเองในการเรื่องของการงานและการเงินแบบนี้ดีกว่าแต่ค่อนข้างมีความมั่นคงแล้วนะ ระวังเข้ามาแล้วแบบต่างคนต่างแบบจะยังไงกันดี <laughs> นะคะความเป็นห้าดาบเข้ามานะเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่บอกเนาะเหมือนการเข้ามาค่ะ เหมือนต่างคนต่างเหมือนแบบขอดูสถานการณ์กันก่อนอะ ค่อนข้างจะมีเรื่องของความกังวล ความคิดมากความคิดเยอะ เรื่องของการแบบ เหมือนหลายๆคนมัน เคยถูกเทเคยถูกด้อยค่าอะไรมาเนาะแล้วก็ ไพ่เหมือนมาบอกว่าพลังงานความรักของคุณอะค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆมองนะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรนะคะระวังเรื่องของความกังวลความวิตกกังวลความคิดมากด้วย แล้วก็ถ้าใครเข้ามาถ้าไม่ชัดเจนให้ตัดออกไปได้เลยนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าจะมีคนที่เข้ามาแล้วเหมือนจะทำให้คุณต้องวิตกกังวลแล้วก็มีความไม่ชัดเจนหรืออาจจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาได้ด้วยนะ เป็นยังไงต่อ อาจจะมีไม่ต่ำกว่า2คนนะคะ จริงๆด้วย จะมีทั้งคนที่แบบว่า เข้ามาแต่เหมือนแบบมาดูสถานการณ์กันก่อนว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีทั้งที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณเลยก็มี นะ แน่นอนว่าพลังงานความรักครั้งใหม่ๆเข้ามาหรือจะเป็นต่อให้เป็นความรักครั้งเก่าเข้ามาเหมือนหลังจากนี้ไปอ่ะมันให้เห็นว่าอุปสรรคปัญหามีไหมมีมันมีเรื่องของความวิตกกังวลมันมีเรื่องของคำพูดคำจาอะไรบางอย่างที่อาจจะมีการแบบ เพราะด้วยต่างคนต่างด้วยพลังงานของตัวคุณอาจจะมีปมพื้นหลังอะไรบางอย่างที่มัน ยังปิดกั้นตัวคุณอยู่นะคะมีปมพื้นหลังอะไรบางอย่างที่มันปิดกั้นตัวคุณอยู่แต่อยากให้คุณเปิดใจนะถ้าคุณหลุดออกมาจากอะไรบางอย่างแกะปมตรงนี้ออกมาได้ถ้าคุณเปิดใจแล้วไปทีนี้อาจจะไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเหนื่อยล้ามามากนะกับเรื่องของความรักนะคะ ไพ่มองว่า พลังงานความรักของคุณน่ะ เหมือนให้คุณค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ อาจจะมีความ กังวลอะไรบางอย่างเข้ามา เซนส์สัญชาตญาณของคุณจะดีมากๆนะ ในการที่จะรู้ว่าใครเข้ามาแล้วมาในทิศทางไหนแล้วเป็นยังไงนะคะ พลังงานให้เห็นประมาณนี้แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคนที่เข้ามา จะเข้ามาถึงในขั้นที่แบบว่า ในขั้นแต่งงานกันได้เลยนะแต่ทีเนี้ยมันต้องข้ามพ้นข้ามผ่านของความคิดมากความปมในอดีตอะไรบางอย่างความที่อยากให้เกิดอยากให้มีอยากให้เป็น ความพระดาบมันเกิดขึ้นเนาะมันมีเรื่องของปมเดอะมูนเกิดขึ้น มันมีความวิตกกังวลนะคะก่อนหน้านี้ที่แบบมันปมเนี้ยมันยังติดค้างอยู่ตั้งแต่พลังงานของคุณแล้วถ้าคุณปลดล็อกปมนี้ได้นะรับรองว่า คุณจะได้ รักครั้งใหม่ๆของคุณนะคะ จะได้ถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะเดี๋ยวขอดูสรุปอีกสัก3ใบนะ ยังกอดเห็นไหมคะคุณยังกอดเก็บกับความรักเก่าๆหรือความทรงจำเก่าๆอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ปล่อยมันเลยมาล็อกคุณไว้อ่ะ แต่แน่นอนเดี๋ยวจะปลดล็อกได้แล้วนะ เดี๋ยวจะปลดล็อกได้อ่ะ แต่การปลดล็อกครั้งนี้มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างส่งเข้ามาให้คุณแบบกระทันหัน มีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ส่งมาให้คุณแบบกระทันหันเหมือนปึ้งเจอสถานการณ์นี้ มันอาจจะฉันไม่ได้อยากเจออะไรแบบนี้เลยแต่มันเจอเพื่อให้คุณแบบเหมือนได้ออกจากอะไรบางอย่างออกมาจริงๆอะค่ะ เพื่อจะได้ไปแกะ เอาปมในอดีตการถูกด้อยค่าการถูกมองไม่เห็นคุณค่าการมีใครสักคนหนึ่งแล้วเราต้องการแล้วเราไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการเลยมันไม่ได้มีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันมันทำให้คุณทุกข์ให้คุณเสียใจ เดี๋ยวมันจะได้พังทลายหมดแล้วนะ เหมือนจะได้แบบมีอะไรบางอย่างเข้ามากระแทกนะคะ ถึงสถานการณ์นี้คุณไม่ได้อยากเจอไม่ได้อยากรับก็มองว่าสถานการณ์นี้เหมือนเดี๋ยวมันจะเข้ามากระแทกคุณนะ ขอบทสรุปหน่อย คุณจะชัดเจนนะคะ เหมือนคุณจะได้รับความถูกต้องความยุติธรรม ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอความรักที่มันไม่ดี ทั้งที่พลังงานคุณพร้อมที่จะเป็นรักดีๆให้กับทุกๆคนแล้ว นะแล้วพลังงานของคุณพร้อมที่จะมีรักดีๆแล้วด้วย หลังจากนี้ไปคุณจะได้รับความ ยุติธรรมคุณจะเกิดความชัดเจน นะคะ จะได้รับการเกื้อกูลจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน จะเป็นคู่รักของคุณจริงๆเขาจะมาปลดล็อกความโดดเดี่ยวของคุณค่ะ นะหรืออีกในหนึ่งนะคะคนคนนี้ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะ คุณต้องปลด5เหรียญของคุณให้ได้นะความโดดเดี่ยวเดียวดายของคุณเนี่ย ขอขยายหน่อยค่ะ สร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะหรือหมายถึงว่าคุณก็ยังมีเกณฑ์ว่า คุณอาจจะได้เจอคนดีๆคนที่เป็นคู่กันนะคะแต่ว่าความเป็นตัวตนของเขาอะค่ะถ้าคุณเข้าใจเขาได้เขาเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ดีเป็นคนที่รักตัวเองพอสมควรถ้าคุณเข้าใจในสิ่งนี้ได้อะค่ะ จะสามารถอยู่กันไปได้อย่างยาวๆเลยนะ แต่เหมือนแบบมันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันความเป็น5เหรียญขึ้นมาเนาะด้วยความเป็นตัวตนของเขา ถ้าคุณมีความเข้าอกเข้าใจนะคะเข้าใจในความแบบเรารู้ว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเราเป็นแบบเนี้ย มันจะทำให้ความรักครั้งเนี้ยมันยืดยาวได้นะคะ นะพลังงานความรักให้เห็นเป็นประมาณนี้นะคะในวันนี้นะเดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันหน่อยนะ รู้สึกความรักช่วงนี้ใครเข้ามาดูจะรู้สึกแบบ พลังงานให้เห็นว่าค่อนข้างจะเหนื่อยๆพอสมควรนะคะทุกคน เนาะค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเนาะ หลายๆท่านอาจจะไปเจออะไรเรื่องราวอะไรมากมายนะเคลียร์ it up นะคะ เคลียร์นะเคลียร์ชำระล้างนะคะ Royal Heart นะคะ คุณมีรักดีๆของคุณอยู่นะคุณมีรักที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนคู่ twin flame อะค่ะ เป็นรักที่แบบดวงใจดวงเดียวกันอะ เดี๋ยวขอคำแนะนำ3ใบค่ะ เนี่ย เห็นไหมคุณมีคนของคุณอยู่ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะได้พบปะกันนะหรือก่อนหน้านี้ ถ้ามีความไม่เข้าอกเข้าใจกันทำให้ผิดหวังทำให้เสียใจกันที่สำหรับคนมีคู่แล้วนะเดี๋ยวจะมีการได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะจะมีการได้พูดคุยกันนะได้พบปะกันนะคะถ้าอยู่ห่างไกลกันจะได้เจอกันนะ เหมือนอะไรหลายๆอย่างมันถูกทำลายไปแล้วคุณกำลังจะหล่อหลอมนะคะไฟอะไรหลายๆอย่างมันกำลังหล่อหลอมตัวตนคุณขึ้นมาใหม่ นะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณต้องไปเจออะไรที่มันหนักมากๆในเรื่องของความรักมา สำหรับคนที่มาดูพลังงานวันนี้นะคะแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณคงจะไปเจออะไรที่มันหนักหน่วงมามากๆเจอทั้ง คนเจ้าชู้รักสามเศร้าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วไม่ได้เห็นคุณค่าด้อยค่ากดคุณ นะคะข่มคุณกดคุณไม่ได้ให้เห็นไม่ให้คุณได้มีความสำคัญนะคะเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้เคยสนใจดูแลเหมือนสิ่งเหล่านั้นน่ะเหมือนคุณถูกหล่อหลอมอ่ะจนทำให้คุณเข้มแข็งแล้วอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นสง่าจากไฟที่มันหล่อหลอมอะ คุณแข็งแกร่งมากๆแล้วนะคะตอนนี้นะ ขอคำแนะนำอีกหนึ่งใบค่ะ ให้ใช้ความคิดให้มากๆนะคะเหมือนกลับมาตกผลึกกลับมาวิเคราะห์กับตัวเองนะคะใช้ความคิดให้มากๆการใช้ความคิดครั้งนี้เหมือนคุณจะต้องปลดล็อกนะ คิดเพื่อปลดล็อกนะคะ เราให้คุณเดินหน้าต่อค่ะ เพราะว่าคุณมีคนของคุณอยู่ที่กำลังรอคุณอยู่ นะถ้ารักที่ผ่านมาไม่ดีไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะไปนะคะแล้วก็ถ้า อย่างที่บอกว่าต่อให้เป็นรักที่ไม่ดีไม่ใช่แต่มันถึงจังหวะเวลาที่มันเหมือนมันมีอะไรหลายๆอย่างมันปลดล็อกต่อกันได้แล้วคุณกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองคุณกลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่มากๆแล้วจริงๆแล้วอะค่ะเดี๋ยวเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณนะแล้วทุกอย่างมันจะกลับมาดีนะคะแล้วคุณจะสามารถเดินหน้าต่อได้เลย นะเพราะว่าคนที่เข้ามาเห็นในพลังงานวันนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรักไปเจออะไรกันมาหนักหน่วงพอสมควร น่าจะหนักมากๆเลยนะคะถึงขนาดว่าไฟหล่อหลอมอะ ลาวามันหล่อหลอมล่ะแล้วคุณยังยืนต้นสง่าในกองเพลิงในกองไฟได้อะค่ะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆอย่างมันทำอะไรคุณไม่ได้แล้วอะเพราะคุณไปเจออะไรที่มันหนักมากๆแล้วแล้วตอนนี้มองว่าถ้าคุณปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วคุณกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองจะไม่มีใครสามารถ ทำอะไรคุณได้อีกนะคะสำหรับพลังงานวันนี้นะไพ่ต้องการอยากจะสื่อสารแบบนี้นะคะก็ถ้าใครฟังชอบฟังแล้วใช่นะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะมีบัญชีแปะไว้เนาะเผื่อแบบถ้าใครอยากจะให้แบบการสนับสนุนเพื่อให้เอ็มทำคลิปในต่อๆไปนะคะเป็นค่าน้ำชากาแฟกันก็ได้นะแล้วก็ถ้าแบบว่า เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วมันตรงใจหรือว่ามันมีอะไรที่มันคล้ายๆกันมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกับที่เอ็มพูดมานะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะก็วันนี้ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ